คู่รักคู่ไหนที่กำลังวางแผนขอแต่งงานกันอยู่ หรือใครที่กำลังวางแผนที่จะจัดงานแต่งวันไหนดีนะ เพื่อเป็นการหาฤกษ์ดีๆนะคะ เป็นการนำพาความรักครั้งนี้ให้ยืดยาวค่ะ วันนี้ออโรราก็จะมีฤกษ์มงคลในการจัดงานแต่งงานเป็นวันดีๆต่างๆนะคะ มาให้ทุกท่านได้เลือกกันแล้วค่ะ จะมีวันไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่เดือนมิถุนายนค่ะ ก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง เจ็ด สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบ ค่ะ ต่อมาเดือนกรกฎาคมนะคะ วันที่ หก สิบ สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบเอ็ด ค่ะ ต่อมาค่ะ เดือนสิงหาคมนั่นก็คือวันที่ หก สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ ถัดมากันเลยค่ะ นั่นก็คือเดือนกันยายนค่ะ จะเป็นวันที่ สี่ แปด สิบ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ตามกันมาติดๆกับเดือนตุลาคมค่ะ วันที่ สาม เก้า สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ และต่อมาคือเดือนพฤศจิกายน วันที่ สอง หก แปด สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ค่ะ และเดือนสุดท้ายของปีนั่นก็คือเดือนธันวาคมค่ะ จะเป็นวันที่ สอง หก แปด สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ค่ะ ฤกษ์แต่งงานนี้นะคะก็เป็นเพียงฤกษ์การจัดงานแต่งเพียงเบื้องต้นเท่านั้นค่ะสำหรับคู่รักคู่ไหนนะคะที่อยากจะลงลึกแบบรายละเอียดต่างๆค่ะ ก็สามารถนำเอาวันเดือนปีเกิดนะคะของทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวค่ะ สามารถไปปรึกษาซินแสที่เราเคารพนับถือได้เช่นกันค่ะ และสำหรับคู่รักคู่ไหนที่กำลังวางแผนแต่งงานกันอยู่ค่ะออโรราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ Trick ดีๆอะไรแบบนี้อีกสามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาแนะนำให้ทุกท่านได้ทราบกันอีกแน่นอนค่ะ